ที่นี่นะคะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ ที่สุโขทัยนะคะอำเภอ อำเภอศรีสัชนาลัย เนี่ย เราว่าเรามาแต่เช้าและนักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่ ต้นไม้ร่มรื่นดีค่ะ อืม อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปทางเข้า ทางเข้าโบราณสถานสองร้อยเมตรนะคะ อ่า ลุงปะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างใน อืม
โอ้คนมาเยอะ เยอะนะ
อืมค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ มีจุดจำหน่ายบัตรด้วย ซึ่ง ทางเข้าโบราณสถาน ร่มรื่นมากค่ะ ต้นไม้เยอะ ต้นไม้เยอะ ที่แรกคิดว่าจะเป็นเหมือนกับ เมืองเก่าลพบุรี แต่พอเข้ามาแล้วน่ะ ระยะทางในการเดินทางเนี่ย จะต้องนั่งรถกอล์ฟ นั่งรถไฟฟ้าหรือว่าปั่นจักรยานนะคะ เป็น พระพุทธรูป โบราณค่ะ อันนี้น่าจะเป็นคลองรอบๆอุทยานเพื่อใช้ในการ อ่า เพื่อใช้ในการ ใน ในการใช้ประโยชน์ใน ใน ในอุทยานนี้ก็คือเก็บน้ำไว้ใช้กับต้นไม้อะไรเงี้ย เพราะว่าเห็นท่อค่ะ ก็คือเวลาฝนตกน้ำหลากหรืออะไรอย่างเงี้ย จะได้มีท่อ ให้น้ำ ไปได้ เราเดินมาสักแป๊บหนึ่งเราก็จะมาเจอ มาเจอ ประมาณว่า เป็น
วัดวัด
เป็นวัดใช่ไหม แต่ก็คงจะแบบดูแล ไอ้นี่น่าดูค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าน้ำมันจะขังเนาะ มันก็จะมีการซุด เห็นไหมคะ ก็จะมีการซุดมีอะไรอย่างเงี้ย คือว่าอ๋อ ที่นี่เป็นวัดนางพญาค่ะ เป็นวัดนางพญา นะคะ ตรงนี้เป็นวัดนางพญา นี่ก็คือรูปแบบที่สมบูรณ์แบบ ในลักษณะของโครงสร้างการสันนิษฐาน นะคะ สันนิษฐาน เพราะว่ารูปรูปลักษณะของวัดจะเป็นประมาณนั้น มีผู้คน มากมายค่ะ วัดนางพญา ค่ะ ต้นอันนี้คือต้นอะไรเนี่ย จามจุรีเหรอ ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะลอง เดินไปนะคะ ในเขตวัดนางพญา อันนี้ก็คือ บูรณะ กันพังประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ามันก็คงจะ หลายร้อยปีอะเนาะ อืม
เจดีย์
ดี เนี่ยต้นไม้สวยงามมาก ร่มรื่นค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวปะปายนะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาในเขตของวัดนางพญา ก็ดูโครงสร้างยุคสมัยนั้นก็คงจะสวยงามมาก สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ ชื่อวัดนางพญา ตอนนี้เรายังอยู่ใน บริเวณ เขตของอุทยาน ประวัติศาสตร์ ศรีสัชนาลัยนะคะ สุโขทัยค่ะ เรากำลังเดินไปถึงจุดโน้น หืม วัดสวนแก้ว วัดสวนแก้วติดกับวัดนางพญาเลย
แต่เดินลัดขึ้นไป
ตรงโน้นเขาเรียกว่า เนี่ยฝั่งทางนี้เขาเรียกว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถว
นี่วัดช้างล้อมนี่
ฮะ
อันนี้คือวัดช้างล้อม
อ๋ออันนี้วัดช้างล้อม
ที่เราเดินเข้ามา
เนี่ย อ๋อมีหน้า อ๋อ ที่เป็นรูป เป็นรูปปั้นของช้างล้อมรอบเจดีย์ อืม
วัดเจดีย์แถวนี้จะมีเจดีย์ทั้งหมดสามสิบสามองค์นะฮะเจดีย์ต่างๆเนี่ย สมเด็จองค์พระยาณรงค์ราชานุภาพพระบิดาประวัติศาสตร์ไทยทรงสันนิษฐานไว้ครับว่าเขาสร้างขึ้นเพื่อปฏิบัติถึงเรื่องสุโขทัย
คือพอเราเข้ามาที่วัดช้างล้อมเราก็จะเห็น เราก็จะเห็นเขาปั้น ปั้นรูปที่ ปั้นช้างล้อม รอบๆ แต่การเวลาผ่านไปงาช้างก็จะหลุดร่วงอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม คงจะเป็นวัดที่แบบสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่มากในยุคนั้น
อ่าจะเน้นคนแล้วนะ
นะคะ
หนึ
ทางบัน่ไดขึ้น
ง สองสาม
ไม่เอาเจดีย์เหรอ
มันกลายมันกลายเป็นวิดีโอไป
ไม่เอาเจดีย์เหรอ มันกลายเป็นดีวิดีโอ
กดผิด
ค่ะ
กดผิด
รอบรอบ
ไม่ต้องแล้วเดี๋ยว
รอบรอบๆวัด
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
นี่ค่ะเราจะเห็นเป็นปั้นรูปช้าง ไว้ แต่ด้วยการเวลาก็เลย ก็จะทำให้เรารู้ ดูว่านี่แค่ เป็น ลักษณะของที่ปั้นช้างล้อมรอบไว้ ค่ะ อันนี้ก็รอบๆเจดีย์ บริเวณที่เราเห็นนี่ก็ เป็นบริเวณวัด ช้างล้อม ค่ะ ความค่ะ ความที่ต้นไม้เขา กิ่งเขาลากลงมาแล้วก็ ใบเขาต้องต้องการแดด เขาก็จะไม่จิ้มข้างบน อืม โอ้ย มันช่างดีอะไรเช่นนี้ ป้าผู้คลั่งไคล้ต้นไม้ ต้นใหญ่ ให้ร่มเงา เดินมาตั้งไกล มันพอเรามาเข้าตรงอุโมงค์ต้นไม้นี่มันเย็นมาก